เสียงปรบมือดังต้อนรับแอนอรดี
สบายดีจ้า
สบายดี
แอนอรดีค่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มอบให้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friendly Restaurant
เย้
ขอบคุณหลายๆที่ให้โอกาสกับทีมงานแอนอรดี
ครับผม
แล้วก็อรดีแบนด์นะคะมามอบความสุขสนาน เดินทางข้ามน้ำข้ามแม่น้ำโขงกันมาเลยทีเดียวนะคะ เมื่อคืนนี้อยู่สารคามค่ะ
ครับผม
จังหวัดมหาสารคามแล้วก็เดินทางมาที่นี่กันต่อเลยนะคะเพื่อที่จะมาพบเจอกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะคะ เชื่อกันว่าหลายๆคนตั้งใจแล้วก็ตั้งตารอคอยมาพบเจอกับพวกเรา
ครับ โอ้
ค่ะ
ครับผม
โอเค
โอ้โห
ใช่นะคะวันนี้ที่สำคัญวันนี้ขอบคุณทางด้านผู้บริหารร้าน Friendly Restaurant ด้วย
ใช่แล้ว
นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในค่ำคืนนี้เบียร์ลาว
ใช่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบใจขอบใจ
ขอบคุณพี่ๆที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มอบไปกับ ทีมงานของแอนอรดีน้ำค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เดินทางมาพร้อมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีด้านหลังเลยนะคะข้างหลังแอนเลยนี่
สุดหล่อสุดหล่อมีแต่คนหล่อเลย
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราพูดไปด้วยแล้วถ่ายรูปไปด้วยกันแล้วกันนะคะ2
ใช่ครับ
ชั่วโมงเต็มอิ่มในช่วงนี้กับแอนอรดีค่ะ
ครับผม
ด้านฝั่งซ้ายมือวันนี้น้องเวฟนวพร
สวัสดีครับ
โอ้ อย่าให้แพ้เขานะ
ครับ
อย่าให้แพ้เขา
ผู้เจ้าห้องแห้งนะผู้เจ้าห้องแห้ง
ฮะ เจ้ามีพี่น้องบอยอยู่เนี่ย
มี
คุณฟุ๊กอ๊อฟค่ะ
สบายดี
ว้าว
พี่น้องคอยไร
ป๊าด
คอยบอกแล้วว่าเมียคอยอยู่นี่ก็มี
เนี่ยจะคนนี่คือเสียงดังดีแท้
โอ้ขอบคุณหลายค่ะขอบคุณความมักความแพ้ที่มีให้ค่ะขอเสียงคนมักมวนเนี่ยพ่อจ้า
เสียงมาเสียงมา
บอกที่อย่างมาบอกนอกจากข้อมูลข้อมือความสื่นขอให้พี่น้องข้อมือ
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
ตื่นเต้นแม่อีหลีได้แต่ได้ยินเสียงกรีดบ่ได้ยินแบบมีโดดแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น นะครับ
พอมีอย่างมาฝากนอกจากข้อมูลค่ะขอให้ความสุขมากกับแอนอรดีค่ะ
สมบัติของมันก็คือในช่วงนี้ กับศิลปินหมอลำเน็ตไอดอลจากเมืองขอนแก่น แอนอรดีครับ มาพบกับสี่สาวสวยอรดีนะ
ขอบคุณ 8,200 ท่านนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สดๆ หน้าเวทีวันนี้ที่ ร้านเฟลลี่เลสเตอรองนะครับ
หมอลำกันก่อนในช่วงแรก
เวียงจันทร์สปป.ลาวครับ
พิเศษสำหรับคนมักเตยค่ะ และสายลมลอยยังคอยอ่าน ตั้งแต่เช้าจนสายน้องรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลลงอายบ่มา จำน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นอาย เบิดอายใจท้อท้อ น้ำมือ เสร็จน้ำตา หน้าเป็นแฟนโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ย เพื่อนละมา
ผมบอกผมต้องเซ็นกับพี่น้องชาวสปป.ลาวพี่น้องเวียงจันทน์ครับ
เพื่อนลำปาผู้บ่าวไทยมาเจอ น้องยังละเมอไม่มีบอกไอ ล่องลอยแล้วหัวใจน้อง สายน้ำสายสุขตะเวนสวยงามเย็นใจน้องร้อนสูง เมืองลำดำไอายทองช้ำหัวแดอายนักไปแค่สาวไม่อยู่มายืนคู่อกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตาสาวนาในหลวงอายไม่ห่วงสร้างเพื่อนลำเปล่าอายไม่ห่วงสร้างเพื่อนลำเปล่า
พอพี่น้องพอ
แม่พี่จ๋าสารภาพพี่ฟังได้ไม่ติดข้างในสงการละหัวมังรักหัวไอ้เขาได้เอาไปเลยเพื่อแค่เลยอยู่กันคนเดียวสายกันเดียวหาใจบ่มาดอกกันคนละกันคงแก้มได้
แชร์ไปให้ถึงหมื่นครับ
สายเพื่อเราไปคุณจะชอบเป็นมาเสียสูง ของเขาบ่มี โอ้ยยังชายเสียที